ขอกล่าวสวัสดีค่ะ สาวบ้านป่าพากิน วันนี้สัญญาพามากินส้มตำนะคะพี่น้องค่ะคือส้มตำของแซ่บของเราเนี่ยนะครับพี่น้องค่ะแล้วก็มีตูดตูด ตูดไก่นะคะพี่น้องค่ะเจ้านี้อร่อยนะ เจ้านี้อร่อยนะคะพี่น้อง อร่อยแล้วก็มีแกวนะคะ แกว ปลาผัด เนี่ยนะคะพี่น้อง ลูกกุนเชียงนิดนึง มีผักบุ้งนานะคะพี่น้องค่ะผักเนี่ย นี่ มีผักบุ้งนา แล้วก็ ผักเรียกผักอะไรนะผัก ผักใบบัวบก นะใบบกเนี่ย มาพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้องมาแซ่บด้วยกันจ้ะ สัญญาชอบกินแบบนี้พี่น้องพี่น้องค่ะ เนี่ยผัก นี่ค่ะ ซื้อ ซื้อมาหลายวัน เนี่ย นี่ค่ะ หืมหอมปลาร้าหอมมากพี่น้องเอ้ย หอมนัวนัว นี่ อืม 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 ฟิน ใบบัวบกกับส้มตำ ฟินมากมาเด้อพี่น้อง อากาศร้อนๆเนาะพี่น้อง อืม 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 อร่อย เขาทอดอร่อยเขาเขาปรุงอร่อย เจ้าเนี้ย อืม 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 ผัก อืมผักแพง จะกินได้หมดเลย เรื่องกลัวว่าอะไรนะกินหมด แซ่บ อืม มาค่ะ อืม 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 ผักกั้นจองหมดแล้ว ถ้าไม่สั่งไม่ได้กิน อืม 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 โอ้ อร่อย เผ็ด ไม่ใส่น้ำตาล อืม โอ้ย อร่อยอ่ะปลาร้า อืม อืมอืม อืม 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 นี่ไง อืม อืม อืมเข้ากันมาก ว้า ทุกใจอ่ะ เผ็ด อืม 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 นี่ กินทั้งรากเลย ใบบัวบก ว้า น้ำปลาก็อร่อยนะหอม อืม เยี่ยม มามาเอาจากกุบเนี่ย พี่ๆน้องๆจ๋า อืม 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 ส้มตำนะ ไม่ต้องใส่ กระเทียมนะ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบสัญญา กินได้นะ แต่ว่า ไม่ใส่กระเทียมนะอร่อยกว่า ใส่กระเทียมปุ๊บมันเปลี่ยนรสชาติเลย อืม อืมอืม อืม ว้า ว้า อืมปู ข้าวก็ร้อน อืม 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 แซ่บ อืม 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 อืมใช้แบบนี้อร่อยเนาะ อืม อืม อร่อยมาก อืม นัวมาก อืม อืม ผักบุ้ง บ้านเราก็ มีอะไรก็ส้มตำ แซ่บ แซ่บแซ่บ อืม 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 น้ำส้มตำเขาหนัวมาก อืม อืม คนเราไม่กินไม่เท่าไหร่หรอกกินแค่อิ่มพอ จบ ก็อยู่ได้นะพี่น้อง โอ้โทษ อืม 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 โอ้ เผ็ด อืม อืมอร่อยมาก อืม เวลาไปไวมาก เวลาทำคลิปอะ อืม อืม ว้า อร่อยจริง ไม่ใส่น้ำตาลนี่อร่อยเนาะ มันไม่ขมน้ำตาลอะ อ่ะ เผ็ดอ่ะ พี่น้อง โอเคจ้าพี่น้องจ้า ได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้สัญญาเดี๋ยวก็ฟาดต่อครับพี่น้อง ฟาดอย่างแรงเลย ฟาดต่ออร่อยๆแซ่บๆนี่ส้มตำ นี่ หืมดูสิ หนัวมาก อร่อยอะเวอร์อลัง <laughs> โอเคค่ะสวัสดีครับพี่น้องค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า